สวัสดีปีใหม่จ้า เตรียมมาแล้ว ต้องถ่ายคลิปอยู่ เดี๋ยวมาแล้วสอง ครับ น้ำมาแล้ว ขอบคุณครับ นี่ชาเย็นโค้กเย็น โค้กเย็นของเรา เฮ้ยแมง แมงไม่ฉี่ มากินข้าวที่ตลาดบางน้ำผึ้งนะครับนี่ ก๋วยเตี๋ยวสองถ้วยเลย
ไม่มีช้อนว่ะ
ช้อนช้อนช้อน เอาไป น้ำปลาเรา น้ำปลาเรา โอ้ผงสอง
กลิ่นกะทิเลยว่ะ
นี่ร้านอะไร ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือมุมสะพานนะ โอ้ ร้านมุมสะพานนะ ด้านหน้าก็จะเป็นตลาดบางน้ำผึ้งนะครับ ว้าไงตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง โอ้ จัดสองถ้วยเลยครับ นี่ให้เห็นแต่จมูก กินหมดปะ ชิมยัง นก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  เขานกเขา อืม นี่ก็จะเป็นวัดบางน้ำผึ้งนะครับนี่ด้านนี้วัดบางน้ำผึ้งอยู่ด้านนี้ อืม อ่า เราสั่งข้าวผัด ข้าวผัดต้มยำทะเลไปรอก่อน หมดไปแล้วหนึ่งถ้วยครับเหลืออีกหนึ่งถ้วยครับ กำลังเริ่ม นี่เอาไว้กินน้ำซุปครับเรา เรากินน้ำซุป ข้าวเรายังไม่มา อันนี้ข้าวผัดต้มยำทะเลเรามาแล้ว พร้อมกินข้าวกันแล้วไปครับกินข้าวกัน